สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะวันนี้หัวข้อธรรมที่จะมาคุยให้ฟังก็ยังคงเป็นหัวข้อธรรม แบบเดิมนะคะ ก็คือ ทำไมการรู้ความจริงเรื่องการเกิดแก่เจ็บตายเนี่ยค่ะ คือเรื่องธรรมะที่แท้จริงเนี่ยจึงทำให้เราไม่กลัวต่อความตายได้นะคะ อันนี้เป็น part 2นะคะ <laughs> ก่อนอื่นก็จะพูดถึงคราวที่แล้วอะค่ะที่ทำคลิปไปที่บอกว่าที่เล่าว่ามีญาติผู้ใหญ่2ท่านนะคะพ่อแม่คู่หนึ่งเนี่ยแล้วก็มีลูกชายเขานำคลิป เกี่ยวกับพระสูตรสำคัญพระสูตรหนึ่งนะคะ ชื่อพระคุณสูตรนะคะหาเจอแล้วค่ะ วันนี้ว่าจะมาอ่านพระสูตรนี้ให้ฟังนะคะ ว่าทำไมพระพุทธองค์ทรงตรัสไว้เกี่ยวกับ การที่เราอานิสงส์ของการได้ฟังธรรมะ ส่วนนี้ค่ะ ก่อนที่จะตายคือก่อนทำกาละเนี่ยจึงสามารถส่ง ผู้ที่กำลังทำกาละนั้นไปสู่ชั้นสุทธาวาสได้นะคะเดี๋ยวลองมาอ่านพระสูตรนี้ให้ฟังค่ะ พระสูตรนี้ชื่อว่าภัคคุณสูตรนะคะ เรื่องมีอยู่ว่าพระพุทธองค์กับพระอานนท์เนี่ยค่ะได้ไปเยี่ยมภิกษุรูปหนึ่งก็คือพระคุณะเนี่ยค่ะซึ่งกำลังป่วยอาพาธหนักแล้วกำลังใกล้ที่จะตายใกล้ที่จะทำกาละเนี่ยค่ะ แล้วพอหลังจากที่พระพุทธองค์เสด็จกลับมา ก็ได้ข่าวจากพระอานนท์ว่าพระคุณะเนี่ย ได้มรณภาพไป แต่ชวีวันนะคะ ผิวพรรณท่านผ่องใสยิ่งนักเป็นเหลืองทองอลามเลยอะค่ะ ก็มาเล่าให้พระพุทธองค์ฟังพระพุทธองค์ก็เลยทรงตรัสว่า ทำไม ก็ท่านก็ได้ตรัสกับพระอานนท์ว่า ดูก่อนอานนท์ก็อินทรีย์ของพระคุณภิกขุจะไม่ผ่องใสได้อย่างไรจิตของพระคุณภิกขุยังไม่หลุดพ้นจากสังโยชน์อันเป็นไปในส่วนเบื้องต่ำห้า จิตของพระคุณภิกขุนั้นก็หลุดพ้นแล้วจากสังโยชน์อันเป็นไปในส่วนเบื้องต่ำห้าเพราะได้ฟังธรรมเทศนานั้น ดูก่อนอานนท์อานิสงส์ในการฟังธรรมในการอันควร ในการใคร่ครวญเนื้อความแห่งธรรมในการอันควร6ประการมีดังนี้6ประการเป็นไฉนนะคะ 1. ดูก่อนอานนท์จิตของภิกขุ ในธรรมวินัยนี้ยังไม่หลุดพ้นจากสังโยชน์สังโยชน์นี่จำได้ไหมคะว่ามีทั้งหมด10ตัวนะคะ ส่วน สังโยชน์เบื้องต่ำ5อันเนี่ย5ข้อค่ะ ก็ถ้าละได้5ข้อก็จะเป็นพระอนาคามีนะคะ ขอต่อนะคะอันเป็นไปในส่วนเบื้องต่ำ5ในเวลาใกล้ตายเธอได้เห็นตถาคต ตถาคตย่อมแสดงธรรมอันงามในเบื้องต้น งามในท่ามกลางและงามในที่สุด ประกาศพรหมจรรย์พร้อมทั้งอรรถะทั้งพยัญชนะบริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิงแก่เธอ จิตของเธอย่อมหลุดพ้นจากสังโยชน์อันเป็นไปในส่วนเบื้องต่ำห้าเพราะได้ฟังธรรมเทศนานั้น ดูก่อนอานนท์นี่เป็นอานิสงส์ข้อที่หนึ่งในการฟังธรรมในกาลอันควร ข้อ 2 อีกประการหนึ่ง จิตของภิกขุยังไม่หลุดพ้นจากสังโยชน์อันเป็นไปในส่วนเบื้องต่ำห้าในเวลาใกล้ตาย เธอไม่ได้เห็นตถาคตเลย แต่ได้เห็นสาวกของวัตถาคต สาวกของตถาคต ย่อมแสดงธรรมอันงามในเบื้องต้น ท่ามกลางและงามในที่สุด ประกาศพรหมจรรย์พร้อมทั้งอรรถะและพยัญชนะบริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิงแก่เธอ จิตของเธอย่อมหลุดพ้นจากสังโยชน์อันเป็นไปในส่วนเบื้องต่ำห้า เพราะได้ฟังธรรมเทศนานั้น ดูก่อนอานนท์นี้เป็นอานิสงส์ข้อที่สองในการฟังธรรมโดยกาลอันควร อีกประการหนึ่ง จิตของภิกขุยังไม่หลุดพ้นจากสังโยชน์อันเป็นไปในส่วนเบื้องต่ำห้าในเวลาใกล้ตาย เธอไม่ได้เห็นตถาคตและไม่ได้เห็นสาวกของตถาคตเลย แต่ย่อมตรึกตรองเพ่งด้วยใจ ซึ่งธรรมตามที่ได้ฟังมาได้เรียนมา เมื่อเธอตรึกตรองเพ่งด้วยใจ ซึ่งธรรมตามที่ได้ฟังมาได้เรียนมาอยู่ จิตของเธอย่อมหลุดพ้นจากสังโยชน์อันเป็นไปในส่วนเบื้องต่ำห้า ดูก่อนอานนท์นี่เป็นอานิสงส์ข้อที่3ในการใคร่ครวญเนื้อความแห่งธรรมในกาลอันควร 3ข้อนี้เป็นคนที่ยังละสังโยชน์5เบื้องต่ำไม่ได้อะค่ะ พอได้ฟังได้เห็นตถาคต หรือได้ฟังจากสาวกของตถาคต หรือได้ใคร่ครวญธรรมด้วยตัวเองอะค่ะ ในเวลาก่อนที่จะทำกาละคือก่อนเวลาก่อนที่จะสิ้นลมเนี่ยค่ะ ก็จะสามารถทำให้ละสังโยชน์เบื้องต่ำ5ประการนั้นลงไปได้ พอละสังโยชน์5ข้อนี้ลงไปได้ ก็จะได้เป็นพระอนาคามีนะคะ แล้วก็ไปเกิดในชั้นสุทธาวาสนะคะ เนี่ยค่ะ ถึงบอกว่าอานิสงส์ในการที่ได้ฟังธรรมะในส่วนที่ถูกต้องเนี่ย จะเป็นอานิสงส์ต่อพวกเราอย่างมากเลยนะคะ ในเวลานาทีสุดท้ายของเราอะค่ะ ส่วนข้อ4ข้อ5ข้อ6เนี่ยค่ะ ก็เป็นอานิสงส์ในการได้ฟังธรรมจากพระตถาคต หรือจากสาวกของตถาคต หรือได้ตรึกตรองเองนะคะ แต่ข้อ4ข้อ5ข้อ6เนี่ยก็คือว่าเป็นผู้ที่ละสังโยชน์5ข้อเบื้องต่ำได้แล้วอะค่ะ ถ้าเขาละสังโยชน์เบื้องต่ำ5ข้อได้ แล้วในเวลานาทีสุดท้ายของเขาเนี่ยค่ะ ก่อนเวลาที่จะทำกาละเนี่ย เขาได้เห็นตถาคตมาแสดงธรรม หรือว่าได้เห็นสาวกของตถาคตมาแสดงธรรม หรือว่าได้ตรึกตรองเนื้อธรรมที่ศึกษามาได้ด้วยตัวเองอะค่ะ ก็จะสามารถเข้าสู่นิพพานได้เลยนะคะ บอกว่าอานิสงส์ของการฟังธรรมโดยกาลอันควร6ประการนี้สำคัญมากเลยนะคะ เพราะฉะนั้นปุถุชนทั่วไปยังไม่สิ้นสังโยชน์ก็จะสามารถสิ้นสังโยชน์5ได้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้ามีใครที่เป็นมีผู้สูงอายุ หรือแม้กระทั่งตัวของเราเองอะค่ะ ก็ควรจะฝึกฝนในการที่จะ ท่องพระสูตรที่สำคัญสำคัญนะคะ อย่างเช่นปฏิจจสมุปบาท เป็นต้นเนี่ยค่ะ ให้ได้ด้วยตัวเองนะคะ เพราะเราไม่ทราบว่าในนาทีสุดท้ายของเราเนี่ยจะมีใครมาเปิด หัวข้อธรรมที่สำคัญนี้ให้เราหรือเปล่า ถ้าเราไม่ได้มีสิ่งเหล่านี้ ติดเป็นสัญญาไว้ในใจของเราอยู่นะคะ ปลอดภัยที่สุดก็คือพยายามท่องให้ได้ด้วยตัวเองเนี่ยค่ะ ก็จะดีที่สุดนะคะ นอกจากนี้นะคะ ก็อยากจะมาอธิบายศัพท์ทางธรรมอะค่ะ ตัวที่สำคัญมากตัวหนึ่งก็คือตัวสัญญาค่ะ ว่าตัวสัญญานี้มันคืออะไรนะคะ จริงๆตัวสัญญานี้ก็คือความจำได้หมายรู้ใช่ไหมคะ ตามที่เราได้เห็นมา ได้เข้าใจได้ยินมาค่ะ อันนี้ก็คือความจำนะคะ ความจำที่เกิดขึ้นเมื่อเราคิดพูดหรือทำสิ่งใดๆออกไปอะค่ะ ขณะที่มีผัสสะเกิดขึ้นเราก็จะคิดพูดหรือทำสิ่งใดๆออกไปใช่ไหมคะ ความจำที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันไม่ได้หายไปไหนนะคะ มันก็จะฝังแน่นอยู่ในจิตของเรา เป็นสัญญาอยู่ในจิตของเราอะค่ะ พอจิตดวงหนึ่งมันเกิดขึ้น ดวงหนึ่งดับไป ก็จริงนะคะ แต่ว่าสัญญานี้ก็จะถูกถ่ายทอด จาก เมมโมรี ไว้ในจิตดวงใหม่ต่อไปต่อไป สืบต่อเป็นสันตติไปอย่างนี้ค่ะ คือจิตดวงหนึ่ง ดับไป แต่มันไม่ได้ดับหายไปเลยนะคะ มันส่งต่อตัว สัญญาทั้งหมดเนี่ยเข้าไปในจิตดวงใหม่ นะคะ ทำให้จิตดวงใหม่เนี่ยก็จะมีสัญญาทุกอย่างอยู่ในนั้นนะคะ ยกตัวอย่างเช่นว่าสมมุติเราไป กำลังขณะที่เรากำลังเดินดูเสื้อผ้าอยู่อย่างเงี้ยค่ะ เรากำลังพอใจเสื้อตัวหนึ่งอยู่อย่างเงี้ยค่ะ เรากำลังตาของเราก็ผัสสะกับเสื้อตัวนี้อยู่ใช่ไหมคะ เมื่อเกิดมีความพอใจขึ้น เกิดมีจักขุวิญญาณไปรับรู้อารมณ์ที่ตา กำลังพอใจนั้นอยู่อะค่ะ แต่พอได้ยินเสียงเพื่อนเรียกชื่อเราอะปุ๊บ หูของเราก็ได้ยินผัสสะกับเสียงใช่ไหมคะ ก็คือโสตวิญญาณก็เริ่มทำงานตรงนั้น จิตดวงที่มันกำลังจะดูเสื้ออยู่ตอนนั้นนะคะ มันก็จะดับตัวลงไปแล้ว ไปเกิดเป็นจิตดวงใหม่ที่อยู่ที่รับเสียง รับรู้เสียงของ ที่หูของที่เราได้ยินเสียงของเพื่อนแทนเนี่ยค่ะ แต่พร้อมกันนั้นนะคะ สัญญาตัวที่เรา จากภาพของเสื้อนั้นนะคะ ที่เรากำลังพอใจอยู่ตรงนั้นนะคะ มันไม่ได้หายไปไหนอะค่ะ มันฝังตัวเข้ามาอยู่ในจิตดวงใหม่ที่มันเรากำลังไปรับรู้เสียงของเพื่อนนั้นด้วยนะคะ แต่มันจะฝังได้แน่นหนาเพียงใดเนี่ยค่ะ ก็ขึ้นอยู่กับความชอบความพอใจที่เรามีต่อเสื้อตัวนั้นมากน้อยเพียงใดอะค่ะ ถ้าเราชอบมาก ชอบเสื้อตัวนั้นมาก ต่อให้เรากลับมาบ้านแล้วอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ยังคิดถึงเสื้อตัวนั้นบ่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือมันก็จะแน่นขึ้นแน่นขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆอะค่ะ ถึงบอกว่าตัวสัญญานี้เป็นอะไรที่สำคัญมากเลยนะคะ มันเป็นตัวที่มันจะติดกับเราไปทุกภพทุกชาติอะค่ะ เพราะฉะนั้นเราจึงควรที่จะใส่แต่สัญญาที่ดีที่มีประโยชน์ที่ถูกต้องไว้ในจิตของเราให้มาก สัญญาตัวที่ไม่ดีที่ไม่มีประโยชน์ เช่นสัญญาของพวกบาปอกุศลทั้งหลาย สัญญาที่ไปเกี่ยวกับการผิดศีลห้าทั้งหลายอย่างเงี้ยค่ะ เป็นการไปคดโกงคนอื่นแล้วเห็นว่ามันเป็นสิ่งที่ดีอะไรอย่างเงี้ย สัญญาแบบเนี้ยไม่ควรให้เกิดขึ้นในจิตของเรานะคะ อย่าให้มันใส่ไว้ในจิตของเรา เพราะไม่เช่นนั้นแล้วเนี่ยมันก็จะติด ติดแล้วเราก็จะกล้าทำผิดศีลผิดธรรมไปเรื่อยๆอะค่ะ ผิดศีลผิดธรรมไปเรื่อยๆ สุดท้ายแล้วไอ้สิ่งที่ผิดศีลผิดธรรมนั้นน่ะเราไม่สามารถจะหนีพ้นจากผลกรรม ของความทุกข์ที่มันเกิดจากการผิดศีลนั้นได้นะคะ ถึงบอกว่าเป็นอะไรที่สำคัญมาก แล้วหลังจะมาค่อยมาอธิบายศัพท์ทางธรรมตัวใหม่นะคะ ก็มีตัวสัญญาเนี้ยค่ะ หนึ่งในตัวขันธ์ห้า แล้วก็มีตัวรูป เวทนา แล้วก็สังขาร แล้วก็วิญญาณ แล้วก็ยังมีศัพท์อื่นๆอีกมากอะค่ะ ที่เป็นประโยชน์ วันนี้ก็เอาตัวสัญญานี้ไปก่อนนะคะ โอเคค่ะ มาเข้าเรื่องหัวข้อธรรมวันนี้ต่อนะคะ ที่บอกว่าการรู้ความจริงเรื่องของการเกิดแก่เจ็บตาย หรือธรรมะที่แท้จริงเนี่ยค่ะ ทำไมถึงทำให้เรา ไม่ต้องกลัวต่อความตายหรือสิ่งใดๆได้นะคะ วันนี้ก็เพราะว่าการที่ได้รู้ความจริงสัจธรรมที่แท้จริงเนี่ยค่ะ จะทำให้เราเป็นผู้ที่เป็นผู้รู้ผู้ตื่น และก็ผู้เบิกบานนะคะ ด้วยธรรม เพราะว่ามันจะทำให้เราเนี่ยเข้าใจได้ถึง สิ่งทั้งปวง ในโลกใบนี้อะค่ะ ว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้มันเป็นเพียงแค่ของชั่วคราว ที่มันเกิดขึ้นมาตามเหตุตามปัจจัยของมันทั้งนั้นนะคะ สุดท้ายมันก็ต้องจบไปตามเหตุปัจจัยที่มันจบไปเท่านั้นนะคะ เราไม่ควรจะไปหลงยึดกับสิ่งใดๆนะคะ ไม่ว่าอะไรก็ตาม แม้กระทั่งร่างกายของเราอะค่ะ ว่าสุดท้ายแล้วร่างกายนี้มันก็ต้องแตกสลายไปเมื่อหมดเหตุหมดปัจจัยนะคะ วันนี้ก็มี2ตัวอย่างอะค่ะ ที่จะมาเล่าให้ฟังนะคะ ว่า2ท่านเนี้ยก็ท่านก็ได้ศึกษาธรรมะ คิดว่าคงมา ขั้นสูงพอสมควรนะคะ ถึงจะสามารถเข้าใจถึงเรื่อง ความรู้ความจริงสัจธรรมหลังต่างๆเหล่านี้ได้ดีพอสมควรนะคะ จึงทำให้ไม่กลัวต่อ สิ่งที่ เขาทั้งสองเนี่ยได้ไปเผชิญมาค่ะ เรื่องแรกนะคะได้ฟังมาจากในคลิปวิดีโอที่เขาเอามาถ่ายทอดจากวัดหนึ่งอะค่ะ ลูกศิษย์ของวัดนี้อะค่ะ ที่ได้ศึกษาพุทธวจนะมาเนี่ยค่ะ เป็นคุณครูท่านหนึ่งนะคะ ซึ่ง ในคลิปที่เขามาเล่าให้ฟังเนี่ยก็บอกว่า ตัวคุณครูท่านเนี้ย ก็ไม่ทราบอายุเท่าไหร่นะคะ อันนี้คร่าวๆนะคะ เพราะฟังมาก็คร่าวๆไม่ได้ 100% นะคะ ไม่ได้จับเนื้อความได้ทั้งหมด 100% ก็คร่าวๆให้ฟังแล้วกัน บอกว่ามีอยู่วันหนึ่งอะค่ะ เขาก็มีอาการลุกไม่ขึ้นนะคะ ปวดขาปวดไปหมดนะคะ ทำให้ลุกไม่ขึ้น แล้วก็ไม่สามารถที่จะลุกขึ้นมาทำกิจกรรมอะไรต่างๆได้ แต่พอเขานึกถึงธรรมะที่พุทธเจ้าทรงสอนไว้อะค่ะ ว่าขันธ์ห้าของเราเนี่ยค่ะ จิตของเราเนี่ยก็คือตัววิญญาณใช่ไหมคะ มันจะไปตั้งอยู่ในสี่ขันธ์ ก็คือตัวรูป รูปก็คือร่างกายหรือลมหายใจต่างๆอะค่ะ หรือไม่ก็ไปอยู่ที่เวทนา ก็คือความทุกข์ความสุขเฉยๆอะค่ะ หรือไม่ก็ไปอยู่ที่ตัวสัญญา ก็คือตัวความจำได้หมายรู้ที่เล่าไปเมื่อสักครู่นะคะ หรือไม่ก็ไปอยู่ที่สังขาร ก็คือความคิดการปรุงแต่งของเราอะค่ะ ซึ่งถ้าเราปล่อยให้จิตไปอยู่ที่เวทนา ซึ่งคุณครูท่านนี้ตอนที่เขาเจ็บขาเนี่ย คือเขาก็จิตของเขาไปตั้งอยู่ในเวทนานั้นใช่ไหมคะ ถ้าเขาไปปล่อยให้จิตของเขาตั้งอยู่ใน ทำให้เขาเนี่ย ยิ่งมีความกลัวมากขึ้น เขาจับจุดตรงนี้ได้อะค่ะ เขาเลยรีบทิ้งอารมณ์ของความกลัวที่เกิดจากทุกขเวทนาที่ ขาเขาไม่ขยับตรงนั้นได้อะค่ะ พอเขาสามารถทิ้งความกลัว แล้วเอาจิตของเขามารับรู้อารมณ์ที่ลมหายใจแทน โดยไม่ปล่อยให้อารมณ์ของจิตของเขาไปรับรู้อารมณ์กับอารมณ์ที่มันกำลังเกิดความ จากความทุกขเวทนานั้น หรือไม่ปล่อยให้ตัวเองไปกลัวไปกังวลหลงปรุงแต่งไปกลัวไปกังวลว่าขาเขาเป็นอะไรนะหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ เขาจิตของเขามาอยู่ที่ลมหายใจแทนเนี่ย เขาก็สามารถลุกขึ้นได้อะค่ะ เขาเล่าว่าเขาสามารถลุกขึ้นได้ แล้วก็สามารถขึ้นไปนอนจากชั้นหนึ่งเนี่ยขึ้นไปนอนบนชั้น2ได้ นอกจากนั้นยังไม่พอนะคะ พออาการดีขึ้นแล้วเนี่ย เขาก็ยังสามารถไปทำธุระอะไรต่างๆ เพราะว่าวันนั้นเขารู้สึกว่าเขานัดกับช่างมาทำอะไรที่โรงเรียนด้วยอะค่ะ เขาก็สามารถไปทำกิจกรรมอะไรต่างๆได้ โดยที่เขาไม่ปล่อยให้ ไอ้ความเจ็บปวดนั้นน่ะ ไม่ให้จิตของเขาไปรับรู้ความเจ็บปวดจากความทุกขเวทนานั้น เท่านั้นเองอะค่ะ ถึงบอกว่าการรู้ความจริงสัจธรรมต่างๆ ธรรมะที่แท้จริงเนี่ย สามารถทำให้เราเป็นผู้รู้แบบนี้ได้นะคะ แล้วก็เป็นผู้ตื่น แล้วก็เป็นผู้เบิกบานด้วยธรรม ก็คือไม่มีความกลัวต่อสิ่งใดๆอะค่ะ อีกเคสหนึ่งก็คือเป็นเคสของเพื่อนกันเนี่ยค่ะ ปกติเขาจะชอบไปออกกำลังกายใช่ไหมคะ ตามสวนสาธารณะเนี่ยค่ะ ก็มีอยู่วันหนึ่งเขาก็รู้สึกปวดท้อง เขาก็ไปเข้าห้องน้ำอะค่ะ แต่ว่าส้วมในสวนสาธารณะนั้นเป็นแบบนั่งยองๆอะค่ะ พอนั่งลงไปปุ๊บ สักพักหนึ่งก็รู้สึกขาชาค่ะ แล้วก็ไม่สามารถที่จะลุกขึ้นมาได้นะคะ ไม่สามารถที่จะลุกขึ้นมาได้ทันที เขาก็ มีความคงจะมีความกลัวหรือความกังวลเกิดขึ้นเหมือนกันนะคะ ว่าเอ๊ะขาเราเป็นอะไรเนี่ย ทำไมเราไม่สามารถที่จะไม่มีแรง แล้วไม่สามารถที่จะลุกขึ้นมาได้อะค่ะ แต่ด้วยความเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานจากการศึกษาธรรมของเขาเนี่ยค่ะ ก็ทำให้เขาอะสามารถทิ้งอารมณ์ของความกลัวจากทุกขเวทนาที่กำลังเกิดขึ้นกับเขาในขณะนั้นได้ใช่ไหมคะ เอาจิตของเขามารับรู้อารมณ์อยู่ที่ลมหายใจแทน สักครู่หนึ่งอะค่ะ ก็สามารถที่จะลุกขึ้นมาได้ ทำกิจกรรมต่างๆได้เป็นปกติ แล้วก็ไปออกกำลังได้ปกติเหมือนเดิมอะค่ะ ถึงบอกว่าอานิสงส์ของอานาปานสตินะคะ หรือการทำสมาธิด้วยลมหายใจเนี่ย เป็นบุญใหญ่ อานิสงส์ใหญ่ สามารถช่วยเปลี่ยนเหตุปัจจัยต่างๆของเราได้นะคะ อยากให้ทำให้มาก <laughs> ฝึกฝนไว้อะค่ะ ดีที่สุดนะคะ อย่างที่บอกอะค่ะ มรรคมีองค์8 ย่อเป็น3อย่าง ก็คือศีลสมาธิปัญญา ถ้าย่อเหลือ2อย่างก็คือสมถะและก็วิปัสสนา หรือถ้าย่อเป็น1อย่างก็คืออานาปานสติเนี่ยค่ะ ถึงบอกว่าถ้าเราเจริญอานาปานสติหรือสมาธิลมหายใจอยู่ตลอดเวลาเนี่ย ก็เหมือนกับว่าเราได้เดินตามแนวทางของมรรคมีองค์8แล้วนะคะ <laughs> ถึงบอกว่าต้องก็พยายามฝึกฝนกันหน่อยแล้วกันนะคะ พยายามฝึกฝนให้เราเข้าใจในธรรมะให้มากขึ้น โดยการเดินตามศีลสมาธิปัญญาเนี่ยค่ะ เพิ่มพูนปัญญาของเราไปเรื่อยๆ แล้วก็สามารถเป็นผู้ตื่นผู้เบิกบานด้วยธรรมนะคะ จะทำให้เราไม่ต้องกลัวต่อสิ่งใดๆ แล้วก็1นาทีสุดท้ายเราก็ไม่ต้องกลัวต่อความตายที่มันกำลังมาเยือนเราอะค่ะ ตรงนี้จุดนี้สำคัญที่สุดนะคะ ถ้าทำได้มันก็จะช่วยให้เราเนี่ยวางจิตได้ถูก แล้วเราก็จะไปสู่ ภพภูมิที่ดีต่อไป นะคะ ถ้าวางจิตได้ถูกได้ฟังได้ใคร่ครวญธรรมอย่างที่หัวข้อธรรมเนี่ยที่เมื่อกี้ได้เล่าไปนะคะ ถึงพระคุณสูตรอะค่ะ ถ้าเราวางจิตตรงนั้นได้ แล้วได้ รู้จักที่จะใคร่ครวญธรรม หรือได้มีคนมาเปิดวิทยุให้เราฟังเกี่ยวธรรมะที่พระพุทธเจ้าทรงสอน ก็จะสามารถส่งเราไปชั้นสุทธาวาส เป็นพระอนาคามีไปอยู่ชั้นสุทธาวาส แล้วก็เข้านิพพานบนนั้นได้เลยนะคะ ก็เอาใจช่วยทุกท่านนะคะ ขอให้เดินได้ถูกต้องถูกทาง เพื่อจะได้มีความสุขสงบเย็นที่แท้จริงในชีวิต สามารถเตรียมตัวเตรียมใจสำหรับการไปสู่ภพภูมิใหม่ที่ดีที่ถูกต้องได้นะคะ วันนี้หัวข้อธรรมก็ต่างๆก็ได้คุยไปแล้วนะคะ วันนี้จะมาอ่านกรของท่านพุทธทาสให้ฟังบทหนึ่งนะคะ บทนี้ก็ น่าสนใจมากอะค่ะ ชื่อเรียนธรรมะกับเรียนปรัชญานะคะ เริ่มนะคะ เรียนอะไรถ้าเรียนอย่างปรัชญาที่เทียบกับคำว่า philosophy ยิ่งพลาดจากธรรมะที่ควรมี เพราะเหตุที่ยิ่งเรียนไปยิ่งไม่ซึม เพราะเรียนอย่างคำนวณสิ่งไม่มีตัว สมมุติฐานเอาในหัวอย่างครึ่มครึ่ม อุปมานอนุมานซ่านทึมทึม ผลออกมางึมงึม งับเอาไป เรียนธรรมะมีวิถีวิทยาศาสตร์ มีตัวธรรมที่สามารถเห็นชัดใส ไม่คำนวณหากแต่มองลองด้วยใจ ส่องลงได้ตามที่อาจฉลาดมอง จะส่วนเหตุหรือส่วนผลยนประจักษ์ เห็นตระหนักว่าอะไรอย่างไรสนอง แก่คำถามแจ้งถนัดชัดทำนอง ตามที่ต้องปฏิบัติชัดลงไปค่ะ <laughs> ก็คือเรียนธรรมะอะค่ะ ต้องเรียนอย่าง ต้องลงมือนะคะ ลงมือแล้วก็ใช้ความรู้สึกของเราอะค่ะ ส่องเข้าไปถึงความรู้สึกต่างๆที่มันเกิดขึ้นกับตัวเรานะคะ ทำไมมันเกิดความทุกข์อย่างนี้ได้ ทำไมมันเกิดความสุขแบบนี้ได้ แล้วเราจะพ้นจากความทุกข์นั้นได้อย่างไรนะคะ พระพุทธเจ้าก็สอนเราแล้วว่าเหตุแห่งทุกข์ทั้งปวงเนี่ย ก็คือเจ้าตัวตัณหาหรือความอยาก ถ้าเรากำลังรู้สึกว่าเรามีความทุกข์เกิดขึ้นเนี่ย เราค่อยๆย้อนมองย้อนกลับไปดูนะคะ ว่าอะไรคือเหตุแห่งทุกข์ที่ทำให้เรากำลังเกิดความทุกข์อยู่ในขณะนั้น แล้วเราก็หันไปแก้โดยการละความอยากตรงนั้นลงไปให้ได้นะคะ เท่านั้นเองอะค่ะ ความทุกข์ทั้งหลายมันก็จะค่อยๆจบลงไปได้เองนะคะ มีวิธีนี้วิธีเดียวอะค่ะ ที่จะสามารถ ทำให้เรา พ้นจากความทุกข์ต่างๆได้อย่างแท้จริงนะคะ วันนี้ก็คงจะพูดเท่านี้นะคะ แล้วค่อยมาพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ